คลิปนี้เราก็มาตักปลาที่งานเทศกาลอะไรสักอย่างนี้แหละนะ ช่างมันนะทุกคนนี่มาดู เราจะตักให้ดูกันนะ ไปช้าๆค่ะทุกคนเบ้ย ทำเหมือนเซียนอะ <laughs> โอ้ยจริงๆแล้วคือแบบ ตัดเฉพาะตอนที่ตักได้นะ <laughs> ทำเหมือนเซียนเหมือนเรียนมา นี่ไอตัวเล็กนี่คือตักง่ายมากเลยนะ อุ้ยน้องปลาคือแบบ ว่ายไปค่ะว่ายไป เอื้อได้ไหมไม่ได้นะ ก็คือมีความโลภนะ นี่ขาดเลยเป็นไงโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ตักได้ หมดไป30 บาท3ไม้ไม้ละตัวนะ <laughs> คือความดีใจมันแบบเอ้ยรู้สึกว่าเก่งอะฮะ